ก็ขอสวัสดีนัก DIY ทุกท่านนะครับ คลิปนี้มีรถบังคับมารีวิวนะครับ ของที่ได้มานะครับ นี่ครับ มี รถบังคับนะครับ แล้วก็ แบตเตอรี่ ที่ชาร์จนะครับ สายของที่ชาร์จนะครับ ยาวประมาณ 1 เมตรนะครับ แล้วก็ รีโมทนะครับ รีโมทเป็น รีโมท 2.4 GHz นะครับ ไม่มีเสา แล้วก็ ตรงนี้เป็นใส่ถ่าน AA 2 ก้อนนะครับ ตัวนี้ไม่มีถ่านมานะครับ ต้องใส่ถ่านเอง แล้วก็ ตัวรถนะครับ เป็นพลาสติกนะครับ แล้วก็ ตรงกรอบตรงนี้นะครับ เป็นโลหะนะครับ นี่คือแม่เหล็กนะครับ ส่วนล้อยางนะครับ เป็นยางนะครับ ยางนิ่มๆเลยครับ แล้วก็มีโช้คหน้าหลังนะครับ นี่ตัวนี้ตัวบอดี้มีน็อตยึดนะครับ แต่ผมถอดออกมาให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ นี่ครับ ดูข้างในมันนะครับ เดี๋ยวผมจะเทสให้ดูนะครับ ตัวนี้ช่องใส่แบตนะครับ ตรงนี้มีน็อตยึดมาให้นะครับ ตรงนี้ ยังไม่ใส่นะครับ เปิดสวิตช์ครับ จะสังเกตว่าตัวรถก็ไม่มีเสานะครับ เพราะว่าเป็นคลื่น 2.4 GHz นะครับ นี่ครับ เชื่อมต่อแล้วครับ จะให้ฟังเสียงของมอเตอร์นะครับ ตัวนี้ขับเคลื่อน 2 ล้อหลังนะครับ ไม่ได้ขับเคลื่อน4ล้อนะครับ ขนาดของล้อนะครับ ประมาณ นะครับ ยาวกว่านิ้วชี้ผมนะครับ นะครับ เทียบกับขวดน้ำนะครับ ถ้าใครต้องการนะครับ อยากเล่นนะครับเดี๋ยวผมจะ ก็ทักมานะครับตัวนี้ ผมขายที่600 บาทนะครับ ตัวนี้ขนาดใหญ่นะครับ1:10นะครับ ซึ่ง ขนาด1:10มันก็จะใหญ่กว่ารถดิฟ1:10นะครับเพราะว่า รถบิ๊กฟุตจริงๆมันก็จะใหญ่กว่ารถเก๋งอยู่แล้วนะครับ ตอนผมจัดส่งไปนะครับผมจะ ทำความสะอาดให้ก่อนนะครับเพราะว่าฝุ่นเกาะเยอะเลย ตรงนี้เขาทำถนนนะครับแถวบ้านผมฝุ่นจะเยอะมากๆเลยครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ